ย่างเข้ามาหม่องนี้ว่านั่นเถาะนะครับ ไผ่ พงศธรเอาเรื่องราวสุขภาพมาฝากพี่น้องเฮา
ค่ะ
นะครับ ปกติสิอยู่เทิงเวที แต่มื้อนี้นะครับ เอาเรื่องราวสุขภาพมาฝากนะครับ ดื่มกาแฟแล้วเราได้อะไรนะครับ ดื่มกาแฟแล้วได้สุขภาพดี เฮ็ดจั่งใดนะครับ วันนี้ตอบโจทย์แล้วนะครับ ตอบโจทย์พี่น้องชาวบุรีรัมย์ แล้วก็พี่น้อง
ตัวเป็นๆ นะ
ชาวไทยทั่วประเทศ
ใช่
นะครับ ไผ่คอฟฟี่จะตระเวนไปทั่วประเทศ แต่ว่าเริ่มจากที่นี่เป็นที่แรก
บุรีรัมย์เจ้า
นะครับ บุรีรัมย์เป็นหม่องแรกนะครับ บุรีรัมย์เป็นหม่องแรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับ ย่างเข้ามานะครับ อยากชิมเดินเข้ามาเลยนะครับ คุณแม่เคยชิมกาแฟยังฮะนะครับ เดินเข้ามาเลยครับ ชิมเลยครับ
225
นะครับ ชิมเลยนะครับ ชิมเลยนะครับ คั่วแล้วก็แบบไม่คั่วผสม
จ้า ตามต่อค่ะ ไผ่ พงศธรเพิ่นมาขาย
นะครับ คุณแม่ยำมายำมา
เพิ่นมาเปิด
นะครับ
ขายเป็นกาแฟ
ชิมแล้วเป็นจั่งใด แซ่บบ่
ไผ่ พงศธรนะคะเพื่อนๆ
แซ่บอยู่บ่ เอาไปดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยแม่เด้อนะครับ มา มา มา
ตัวเป็นๆ นะเพื่อนๆ จ้า
ถอดแมสได้นะคะ
มาเลยครับ มาเลย
ถ่ายรูปกันนะคะ
นะครับ ใครอยากจะชิมกาแฟนะครับ รู้สึกว่า เอ๊ะ เจ้าของบ่สดชื่น ย่างออกมาเลยครับ วันนี้ชิมฟรีครับ ชิมฟรี เดินมาเลยนะฮะ
นะคะ ไผ่ พงศธรนะคะ
ขอบคุณครับคุณแม่จ๋า ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเซ็นให้ครับคุณแม่จ๋า มา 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 ปากกาอยู่ไหนครับ ปากกามาฮะ ปากกาครับพี่ครับ มาเลย มาเลย นะครับ มาเลยครับ เดินมาชิมได้เลยนะครับ มาชิมไผ่ครับ ตรงนี้ชิมฟรีครับ ชิมฟรีนะครับ ซิมแล้วจั่งซื้อเด้อนะครับ
เชิญเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ
มาเลยครับคุณแม่จ๋า
ห้าใบหกใบ
ครับผม
เจ็ดใบค่ะ
มาทักทายกัน มาถ่ายรูปกันก็ได้นะครับ มาเลยนะฮะ มาเลย
เจ็ดใบนะคะ
นะครับ ย่างมาเลยนะครับ บ่ซื้อกาแฟก็ยังมาถ่ายรูปได้นะครับ มาเลย
เอาละ
นะครับ ตรงนี้
เจ็ดชุดค่ะ
นะครับ
แก้ว
เจ็ดชุดสุดท้าย สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด เข้ามาถ่ายไกลๆ ก็ได้ครับ
เจ็ดชุดค่ะ ถ้าใครอยากรับ
เอามาพี่มา ครับ ขอบคุณฮะ